ในรถเต็มเลย เรียกพยาบาลรถพยาบาลยังคะ ดีนะน้องเขายอมมา พาพาไปนู่นอ่ะ ลูกเงียบเงียบลูก ไม่เป็นไรเสียหมดลูกเอ้ย
พ่อกับแม่จะได้เวลามารับลูกกลับบ้านแล้วใช่ไหม แต่เวลานี้คืออะไรคะ บ้านเห็นรอยยิ้มของลูกเวลาเจอพ่อกับแม่แล้ว หรือเปล่า อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งเป็นเวลาที่พ่อกับแม่จะได้เวลามารับลูกกลับบ้านแล้วใช่ไหม แต่เวลานี้คืออะไรคะ บ้านเห็นรอยยิ้มของลูกเวลาเจอพ่อกับแม่แล้ว หรือเปล่า ว่าเมื่อคืนจะได้นอนกอดลูกครั้งสุดท้าย เช้า